สวัสดีค่ะนักเรียน สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูเหมียวกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ หน่วยการเรียนรู้เรื่องใหม่นะ คุณครูเหมียวจะพามารู้จักกิจกรรมเสริมประสบการณ์ หน่วยการเรียนรู้เรื่อง วันขึ้นปีใหม่นั่นเองค่ะนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับวันปีใหม่ไทยและก็ของโลกกันนะคะ ทุกวันที่ 1 มกราคมของทุกปีก็คือขึ้นปีใหม่นะคะ ก็จะเป็นวันขึ้นปีใหม่ นะคะ เราจะนับวันที่ 1 มกราเป็นวันขึ้นปีใหม่ของทุกปี แล้วก็ทั่วโลกด้วยนะคะ แต่ก็จะอาจมีบางประเทศนะคะที่ไม่ได้เป็นวันที่1นะ แต่โดยส่วนใหญ่แล้วนะคะ วันที่ 1 มกราเป็นวันขึ้นปีใหม่ของประเทศส่วนใหญ่ในโลกนะคะ เรามารู้จักกันดีกว่าว่าวันขึ้นปีใหม่คือวันอะไรนะคะ ตอนนี้นะคะเรานับ การขึ้นปีใหม่นะคะ ตามปฏิทินเกรโกเรียนของชาวโรมัน นะคะ จริงๆแล้ววันปีใหม่ไทยเมื่อก่อนไม่ใช่วันที่1นะคะ เป็นวันสงกรานต์เนาะแต่ว่าตอนนี้เราปรับให้ตรงกับทั่วโลกนะคะ ก็คือยึดตามปฏิทินเกรโกเรียนนั่นก็คือวันที่1มกรานั่นเองค่ะ โดยเราอาจจะนับจากวันหยุดวันแรกในสัปดาห์สุดท้ายของเดือนธันวาคมนะคะ ปีที่แล้วจนถึงวันหยุดสุดท้ายในสัปดาห์แรกของเดือนมกราคมนะคะ ก็ เป็นช่วงที่เรานับให้เป็นวันหยุดนั่นเองนะคะ คราวนี้เรามาดูกันดีกว่าว่า เวลาเขาขึ้นปีใหม่เนี่ยเขาจะทำอะไรกันบ้างนะคะเรามาดูกันนะคะ โดยส่วนใหญ่แล้ววันขึ้นปีใหม่ค่ะ
ปีใหม่วันอะไรเหรอคะ
วันขึ้นปีใหม่โดยส่วนใหญ่แล้วนะคะ ก็จะ ทำบุญตักบาตรนะคะ โดยส่วนใหญ่แล้วกิจกรรมของเราชาวพุทธนะคะ เวลามีกิจกรรมที่เป็นมงคลเรานิยม ทำบุญตักบาตรเพื่อเป็นสิริมงคลวันขึ้นปีใหม่ขอให้ปีนี้เรามีแต่ความสุขนะคะ ไม่มีเรื่องทุกข์ใจนะคะ และเพื่อความสบายใจของเราเอง นะคะ หลายๆ คนก็อาจจะมีพ่อแม่นะคะ หรือคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย พาไปวัดไปฟังธรรมนะคะ เพื่อที่จะได้บุญนะคะ เพื่อเป็นสิริมงคลกับเราทั้งปีนะคะ หรือนะคะจะเป็นวันที่ครอบครัวทุกคนที่อยู่ไกลกันนะคะ จะมารวมตัวกันที่บ้านหลัก แล้วก็จัดงานเลี้ยงรื่นเริงนะคะ ในครอบครัว หรือบางคนนะคะอาจจะอยู่กับเพื่อนนะคะ จะเป็นวันที่เรามาฉลองวันขึ้นปีใหม่ร่วมกัน ถือว่าเป็นวันรวมญาติอีกวันหนึ่งที่สำคัญมากเลยนะคะ อ๋อ อันนี้ก็
หนูอยู่จังหวัดฉะเชิงเทราเลย
อาจจะมี บางบ้านนะคะบางบ้านอาจจะมีการให้ของขวัญคล้ายๆกับคริสต์มาสนะคะก็คือเราจะให้ของขวัญ
อ๋อปีใหม่ที่วันจับฉลาก
แลกเปลี่ยนกัน แล้วก็แลกเปลี่ยนของขวัญกันนะคะคล้ายๆกับคริสต์มาสนะคะแต่อันนี้เราฉลองเพราะว่าเราเริ่มปีใหม่นั่นเองค่ะนะต่างกันนิดนึง แล้วที่สำคัญ
ชอบปีใหม่มากเลยค่ะวันก่อนน่ะหนูได้ของเล่นด้วย
อันนั้นถ้าเป็นวันก่อนต้องเป็นวันคริสต์มาสนะคะไม่ใช่วันปีใหม่นะเพราะวันปีใหม่ไทยยังปีใหม่ยังไม่ถึงเลยนะคะลูก ที่สำคัญนะคะก็จะมีการจัดปาร์ตี้อย่างที่บอกไปก็จะกินเลี้ยงกันนะคะแล้วแต่ว่าเราจะเลี้ยงอะไรกันแล้วแต่ละบ้านนะคะก็อาจจะมีการเลี้ยงอาหารที่แตกต่างกันไปนะเช่นเลี้ยงบาร์บีคิวหมูกระทะนะคะหรือทำอาหารขึ้นโต๊ะแล้วกินร่วมกันเป็นหมู่คณะนะคะแต่ช่วงนี้เป็นช่วงโควิดเราต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ ต่อมาอันนี้เป็นสิ่งสำคัญมากนะคะวันที่เรามารวมตัวกันจะเป็นวันที่เรานะคะไปกราบไหว้ขอพรผู้ใหญ่ในบ้านเพื่อที่ให้ท่านนะคะซึ่งเป็นผู้อาวุโสช่วยอวยพรให้กับเราให้เป็นสิริมงคลว่าขอให้ปีนี้หนูมีแต่ความสุขขอให้วันนี้หนูมีสุขภาพแข็งแรงมีเงินทองไหลมาเทมาขอให้ท่านอยู่กับเรานานๆนะคะเพื่อที่จะได้ดูเราเติบโตไป นะคะจนกว่าท่านนะคะจะไม่สามารถแล้ว
วันเกิดหนูไม่ได้อะไรเลย ก็คือได้แต่เงิน
<laughs> นะคะ ต่อไปนะคะ ที่สำคัญเลยอันนี้เป็นเอกลักษณ์ของวันขึ้นปีใหม่นะคะ ทุกวันขึ้นปีใหม่บางทีก็มีการให้การ์ดของขวัญนะคะเป็นการ์ดอวยพรว่าขอให้เรามีความสุขขอถ้าเป็นผู้ใหญ่นะคะ
เหมือนวันเกิดอะไร
ถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็จะขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรงขอให้นะคะการงานอาชีพนะคะมั่นคงแล้วแต่นะคะว่าระดับไหนต้องการอะไรเช่นถ้าเป็นพวกหนูหนูก็คงจะขอให้ตัวเองมีความสุขนะคะแล้วก็ขอให้ได้ไปเที่ยวเยอะๆนะคะมีเวลาว่างๆนะแต่ช่วงนี้เราคงต้องขอให้โควิดหายก่อนนะคะ
เกิดหรือว่าชี พี่แม่ค่ะ
ถึงจะได้ไป ค่ะ
ก็คือหนูอ่ะ มีสมุดก็คือเอาไว้นับเวลาหนูไปเที่ยวอะค่ะอีกกี่วันหนูก็เอาไว้นับอะค่ะ
ดีค่ะก็ถ้าไปยังไปได้แต่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะพยายามอย่าไปจับอะไรพยายามอย่าเปิดหน้ากากหรือเวลาเราไปจับอะไรแล้ว
แต่ที่หนูจะไปอุบลหนูไม่เป็นไรละค่ะปิด
คนก็ต้องระมัดระวังนะคะตรวจ ATK ก่อนด้วยนะ คราวนี้เราก็จะมีเห็นไหมคะอันนี้การ์ดนี้ขอให้มีความสุขส่วนการ์ดนี้ก็ขอให้มีทั้งกำลังใจที่ดีมีสุขภาพแล้วก็ความสุขนะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นอวยพรในสิ่งที่ดีๆนั่นเองค่ะนะเราสามารถนะคะไปหาคุณพ่อคุณแม่หรือญาติๆหรือคุณปู่คุณย่าของเรานะคะเวลาวันขึ้นปีใหม่แล้วเราก็นะคะไปสวัสดีปีใหม่ท่านนะคะซึ่งปีนี้นะคะเป็นวันขึ้น สวัสดีปีใหม่ประจำปี 2565 นะคะ อีกไม่กี่วันก็จะถึงวันขึ้นปีใหม่นับถอยหลังนะคะ อ่ะ ซึ่งก็ส่วนใหญ่นะคะก็จะขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายโปรดดลบันดาลให้เด็กๆ และก็ครอบครัวของเด็กๆเนี่ยประสบแต่ความสุขความเจริญนะคะ
แล้วก็ใกล้จะวันเกิดแล้วหนู
โอเคค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ คราวนี้คุณครูเหมียมีงานนะคะ ให้เด็กๆทำการ์ดปีใหม่นะคะ ปี 2565 นะคะ เห็นไหม เราจะขึ้นเป็นปี 2565 นะคะ เด็กๆสามารถนะคะ เอากระดาษ A4 มาพับครึ่ง แล้วก็ ระบายวาดได้นะคะ แล้วก็เขียนคำว่าสวัสดีปีใหม่ หรือนะคะ คนไหนที่เอาตามที่คุณครูเหมียวส่งให้ในไลน์กลุ่มก็สามารถเขียนในช่องว่างได้นะคะ แล้วก็ ระบายสีได้นะคะ แล้วแต่เลยคุณครูเหมียวไม่จำกัดนะคะ ว่าต้องเป็นการ์ดแบบไหนนะคะ ก็คุณครูเหมียวให้เป็นงานทำการ์ดนะคะ ก็ทุกคนนะคะ เตรียมกระดาษดินสอยางลบนะคะ ขึ้นมาสีด้วยนะคะ แล้วก็เริ่มทำการ์ดเลย คนไหนจะแปะสติกเกอร์ตกแต่งอะไรเพิ่มเติมได้หมดเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมส่งลงในไลน์กลุ่มด้วยนะคะ เพื่อที่คุณครูเหมียวจะได้ดูว่าการ์ดวันขึ้นปีใหม่ของเด็กๆนั้นหน้าตาเป็นอย่างไรนะคะ แต่อย่าลืมที่สำคัญต้องเป็นปี 2565 นะคะนี่ 2565 นะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่เขียนปีเดี๋ยวเราจะไม่รู้ว่าเราขึ้นปีไหนนะคะ ก็เดี๋ยวคุณครูเหมียวให้เวลาเด็กๆทำงานนะคะ ก็หวังว่าช่วงปีใหม่เด็กๆนะคะ จะไปทำบุญนะคะ หรือไปร่วมเฉลิมฉลองกับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ครอบครัว แต่ต้องที่สำคัญระมัดระวังนะคะ เพราะตอนนี้เรายังอยู่ในสถานการณ์
หลังปีใหม่
การแพร่ระบาดของโควิด ฉะนั้นบางทีเราอาจจะทำเหมือนเดิมไม่ได้นะคะ เช่นกินเลี้ยงกันนะคะ ต้องถ้าจะกินนะคะ ต้องควรแยกเป็นจานๆเป็นของแต่ละคนไม่กินรวมกันนะคะ
หลังปีใหม่ป๊าป๊าจะ
โอเคค่ะ ก็
จ๋า
ก่อนที่จะจากกันไปคุณครูเหมียวขอ สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะคะ ขอให้เป็นปีที่มีแต่สิ่งดีๆนะคะ มีแต่เรื่องดีๆขอให้เด็กๆมีความสุข
สวัสดีค่ะ
ขอสิ่งใดก็ขอให้สมดังปรารถนาทุกคนเลยค่ะ วันนี้คุณครูเหมียวลาไปก่อนนะคะ
ขา
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย